วันที่ สามสิบเจ็ด ของการวาดรูป หนึ่งร้อย วันห่างหายกันไปนานเลยที่วันนี้เราจะมา
ก็ โดย วาดรูปวิวธรรมชาติกัน
แต่มันดันไม่เป็นอย่างที่เราคิด แล้วมันจะเป็นยังไง ไปดูกัน
너도 날 좋아할 줄은 몰랐어. 어쩌면 좋 아
นี่แหละจุดเปลี่ยน
너무나 좋아. 꿈만 같았어. 나 내 자신을 자꾸 꼬집어봐. 너무나 좋아. 네가 날 혹시 안 좋아할까봐 혼자 얼마나 애태운지 몰라. 그런데 네가 날 사랑한다니 어머 다시 한번 말해봐. Tell me, tell me, tell me. 나를 사랑한다고 날 기다려왔다고.
แล้วทุกคนคิดว่ารูปนี้เหมือนอะไร
Me, tell.